ทุกคนคิดว่า หมูจะได้แข่งไหมเนี่ย ซึมเศร้ามากทุกคน คือฉันจะเป็นซึมเศร้า ฉันแค้นไม่หยุด แต่ฉันลบแค้นแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าจะแค้นอีกหรือเปล่า เอาจริงนะ มันจะชอบเป็นเฉพาะวันแข่ง ไม่รู้เป็นอะไร วันอื่นไม่เป็น ไม่เคยเป็นเลยเลย วันแข่งเงี้ย เต้นรำเงี้ย เป็นตลอดนะ เบลมีปัญหานะทุกคนนะ จะแพ้ก็เพราะว่ากูแคสเนี่ยแหละ ออก้าออก้า พี่ขอรายชื่อเพิ่มหน่อยดิ สี่คนคือใครอะตอนนี้คือในในสเปกอะ ชื่อบ้านเรามันมีแค่สิบคน ค่ะสี่คน คือเพิ่มโนเวล่าใช่ไหม ใช่แหละ มันไม่ตอบด้วยซ้ำได้ จัดการก่อน รายชื่อโนเวล่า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  ว่าไงนะ พี่กำลังส่งกำลังจะส่งรายชื่อ สรุปให้ส่งรายชื่อใครไปลงไปแทน
สำหรับปีนี้จะไม่มีการ เรียกว่ายังไงดี จะไม่มีรอบชิง หากใครชนะสองแมตช์ จะถือว่าเป็นฝ่ายชนะไปเลย แต่ถ้าหากมีทีมไหนเสมอกัน
มีปัญหาจริงนะ
ก็จะให้แข่งกันอีกหนึ่งรอบเพื่อหาผู้ชนะรับทราบนะ
อืมท้ออ่ะพี่เดียว
ครับ
ครับครับ
ผมเข้าใจครับ
โอเค
รีบบอกพี่รีบบอกรีบบอกพี่ว่าจะว่าใครจะลง เพราะว่าตอนนี้ในสเปคมันมีแค่ชื่อเรา มันมีแค่ชื่อเราสิบคน มีขาดอีกสี่คนพี่จะได้ลงให้ครบ
ปาปิยองพร้อมหรือยัง
แล้วล้อมครับ พร้อมครับ พร้อมครับ
พร้อม คุยพร้อมไหม
ว่าไงนะคะ
พร้อมครับใส่สมองเสมอ
โอเค โอเค เดี๋ยวฉันขอส่งรายชื่อสักครู่นะ
จะจับเวลาในอีกสาม
ตะโกนเรียกฉันดังๆนะ
หนึ่งเริ่ม
ระวังเรื่องคำพูดกันด้วยนะ
เอเดอร์เอเดอร์เอเดอร์
ขวาขวา
เอเดอร์ รายชื่อรายชื่อ รายชื่อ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 
อยากเล่นด้วยจังเลย
แป๊บนึงนะหมูขอส่ง นี่นี่นี่ข้างบนขึ้นมามีศาสตราจารย์ยืนอยู่คนนึงเนี่ยตรงที่ยืนพักข้างบนเนี่ยมีศาสตราจารย์คนนึง
ระวังหลังด้วย
อยู่
ไอคิวดึงมาไอคิวดึงมา
คุณไลโซลัสสูบบุหรี่อีกแล้วนะคะ ตรงนี้เด็กเยอะนะคะ
คาดเฉยๆนะไม่ได้สูบ
อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยแล้วมันมันดึงถอยกันมาก่อน ดูไฟเอ้ยแบทมา
ถอยมาถอยมาถอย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 
กำลังคิดอยู่นะว่า
อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่
เออมันจะไม่ดีมั้งคะ
ฉันกระโดดไปฉันอินเซนดิโอ
ไปไกลๆเต็นท์บำบัดกันหน่อย
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีเหลือเวลา
ว่าไงกัน
เก้านาที
ว่าไงว่าไงว่าไง
นี่ไงให้พี่เบลพาไปดิ
เอาอะไร
เปลี่ยนชุดแล้วเอเดอร์
เปลี่ยนชุดค่ะพี่
ได้
เข้าหลัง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 
อ่าอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวนะ
อย่าแยกกัน
ศาสตราจารย์คะ
อย่าแยกกันอย่าแยก
กูมอสส่งเพื่อนได้ใจเย็น
เข้ามาหลังเข้ามาหลัง
เราก็น่าจะน่าจะ
เอ๋ใช่ศาสตราจารย์หรือเปล่า
เอ้ยเพื่อนเรา
ดึงดึงดึง
ไอคิโอ
ขออนุญาตค่ะศาสตราจารย์
ก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้
เอาความไป
เอ่อศาสตราจารย์คะแบบว่าสามารถ เอ่อขอตู้ส่วนตัวกับศาสตราจารย์ได้หรือเปล่านะคะ
ก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้ดึงมาได้ดึงมาได้ดึงมา
เอ่อหมายถึงว่ามีน้องนักกีฬาคนนึงนะคะ แบบว่าไปเปลี่ยนชุดไม่ทันนะคะพอดีว่าต้องลงกระทันหันนะคะ
ไฟ
พี่คิว
ผ่านไปแล้วสองนาที
ได้ค่ะศาสตราจารย์
แปดนาที
เอาความเป็นตี
เอเดอร์รอแป๊บนึงนะศาสตราจารย์ขอดูสักครู่
ก่อไว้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 
โอ้เสียง
ไอ้ไปอย่าดึงกันเอง
ก่อไว้ก่อไว้
เดี๋ยวเพื่อนกลับมาได้ปะ
ซ้ำหน่อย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 ดึงมาซ้ำหน่อยดึงมา
สลบสลบแล้วสลบแล้วสลบแล้วสลบหนึ่งสลบหนึ่งสลบหนึ่ง
ดึงนี่ดึงดึงดึงนี่ดึงก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้
ดึงอีกดึงอีก
ขยับขยับขยับ
คนดึงดึงมีคนดึงดึง
ตัวไฟ
ดึงมาได้ดึงมาได้ดึงมาได้
ใครคนไหนจะเอาตู้
ล้ม
เออคนนี้ค่ะเอเดอร์เอเดอร์ไปหาศาสตราจารย์หนวดไปหา
อีบุรัต
อย่าลืมพูดชื่อ
ฉันรอด้านล่างนะ
สตุยไฟ
เอาความมา
ดึงมาได้ดึง
ไอคิวโดนดึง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 ครับ
เปลเดียมัน
ดึงครับดึงดึงดึงมาดูมาสิ
มีอะไรเรียกกัน
ดึงได้ดึงได้ตาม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 
ตัวไฟไอ้โดน
วันดี
ก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้ซื้อไปไฟก่อไว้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 
ไอคิว
ห้าสี่
เยอะดันขึ้นไปดันขึ้นไป
สาม
สลบอีกหนึ่ง
สองหนึ่งบัฟเกิดตรงกลางแล้ว
ปล่อยบัฟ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 ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เอาความมัน
ไอคิว
ดูใครดีวะ
ตัวไฟ
อยากดูหมดเลยวะ
ตัวไฟไอคิว
ไอเช่ละกัน
ได้บัฟครับได้บัฟ
ไอเช่
ได้บัฟได้บัฟ
โอ้ยเบียน
สตุยไฟ
คอนฟันโด
เอ็กซ์เพรมัส
สวยสวยสวย
หลังมีนะครับหลังมี
ซูเปอร์ไฟ
ดูเชเล่น
คนมันตีเรโก้
อยากดูเลียวนาดว่ะอยากดูเลียวนาด
อลันเทเลกา
เอ็กซ์เพรมัส
ลีโอนาด
ปลดไม้ครับปลดไม้ครับคนนี้
ไป
สตุยไฟ
เอาความมัน
ลีโอนาด
ล้มล้มดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยไฟไอคิโอมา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 ดึงมาดึง
ไม่ใช่
เอ็กซ์เพล
ลง
ก่อไว้หน่อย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 เสียงแบงเสียงแบงไปคุยเสียงแบงไปคุยเสียงแบง
กลางนะมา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 กลางนะจะอ้อมหลัง
ใครหลับวะน่ะ
ได้หกนา
มีมาหลังนะมีมาหลังนะ
หรือว่ามันแอบ
เสียงแบง
หรือว่ามันแอบ
เอาความมัน
ตัวไฟ
สตุยไฟ
ไอคิโอ
พี่สโน
ก่อไว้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 
ชอบผมพี่สโนอะ
เรโก้
สโน
คอนฟันโด
สโนสโน
ค่อยได้ไปค่อยได้ไป
เสียงแบงเสียงแบงตามหน่อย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 
สโน สโนเฮ้ยทำพี่สโนใครดูพี่สโนเลย
ศาสตราจารย์รักษาให้หน่อย
ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้หนึ่งหัวกลมหัวกลม
ไอคิว
เห็นดูพี่สโนเฮ้ยดิสันคิมสโน
เลดี้อยู่ไหน
ใช่อยู่ฝั่งนู้น
คุโร
ได้ไปพี่
ป้าปีรวมกลุ่มกันไว้ป้าปีรวมกลุ่มกันไว้อย่าแตก
ล้ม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 พี่
ได้เลยค่ะรุ่นพี่ชโนนั้นเดี๋ยวตามไป
ไอคิโอ
เหลือเวลาอีกห้า
ชอบเยลิลิตมากลิลิตคือพี่บิว
เข้ามาที่เรานะเข้ามาที่เรานะ เอาความเป็นตีเฮ้ยไม่โดน
สตุยไฟ
ว้าย
ไอคิว
ใครปิดไฟ
ใครปิดไฟ พี่สโนว์กูเต้นไปแล้ว
ล้มล้มล้ม
แต่ว่าแสดงว่าพี่สโนว์ดอทแต่ว่าเต้นได้เต้นได้อยู่เพราะว่าตรง
อยู่ได้อยู่ให้เล่นให้เล่น
นี้ ทุกคนรักษาพี่สโนว์อยู่
เอ็กซ์เพรมัส
ตูวีไฟ
โซนโซนที่พี่สโนว์อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยไปไปเถอะ
สตุยไฟ
ไปไปเถอะ
อุ้ยตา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 ย
ไปเถอะ
วัดีวั
ไปจะไป
อุ้ยลินมันโอนาดปะ
ไปจะไป
มันชื่ออะไรวะคืออยากเห็นมาก
ไปจะไป
สตุยไฟ
คอนโด
ไอคิว
ไปจะไป
เขาเล่นเขาเล่นคืนไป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 
โอ้โห
ห้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
สี่
เอ็กซ์เพเรียมั
สามสอง
ดึงมาแล้วดึงมาแล้วพอดีก็
หนึ่งบัฟเกิดตรงกลางแล้ว
ดีเซน
กลางครับกลางกลางกลางเขาอยู่กลาง
ตูวีไฟ
เนี่ยเหรอ
สตุยไฟ
ไม่ใช่
เขาไล่อยู่นะเขาไล่
เนี่ยเหรอ
ใครสลบแล้วโดนอุ้มกลับมานอนบำบัดห้ามออกจากเต็นท์นะ
เอ็กซ์เพรมัส
เท่
บดิวัซี่
สตุยไฟ
ตูวีไฟ
อิโมบุระ
ไอคิว
ปีน
ล้มล้มล้ม
ไม่ใช่
ไปบิน
ไอคิโอ
เล่นเขาเล่นเขาเล่น
อีกสามสิบวิทุกคนต้องเข้าไปอยู่ตรงกลางแล้ว
ลิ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 ละกันไปดูลิลิพี่วิวพี่วิว
สตุยไฟ
คอนฟันโด
ไอคิว
พี่วิวดูพี่วิว
ตูวีไฟ
ดิวัซี่เอ็กซ์เพรมัสสตุยไฟ
ไฟ
ไปบิน
บิน
ไอคิโอ
ดิวัซี่
ห้าสี่สาม
เข้าในละ
สอง
ตูวีไฟ
บีบโซน
หนึ่งต้องเข้าไปตรงกลางแล้ว
ล้ม
หลอกแซนหลอกแซนโอ้ย
ให้เวลาอีก
อุ๊ยตาย
ห้าวินาที
เรียบร้อยโอ้ลิลิกูไปละ
ห้า
ลิลิหลับ
สี่
พี่สโนว์
สาม
สตุยไฟ
สอง
ปั๊บยึดกลาง
ไอคิวดิวัซี่เอ็กซ์เพรมัส
เฮ้ยวิ
เอ็กซ์ตุยไฟ
เฮ้ยไม่ใช่วิไม่ใช่วิใครวะอุ้ยน้องหลับเลยทีเดียวพี่สโนว์กูไอ้เหี้ยน้องน้องหลับเลยใครวะน่ะ
เอ็กซ์เพเรียมัส
ดิวัซี่
ปลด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 
ทีเดียวเองอ่ะ
บดิวัซี่
เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่น
ตูวีไฟ
ไล่เล่น
สตุยไฟ
ล้มแล้วล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ไอคิว
พี่สโนว์กูเต้นอีกละใครมันก็ขยันไล่ทารันทะเลก้าใส่พี่สโนว์กูอะ
ตูมอส
ดิวัซี่
ลาบเหรอลาบเหรอ
สตูวีไฟ
โอ้ยไม่หลับ
สองนาทีจะหมดเวลาการแข่งขันรักษาชีวิตตัวเองไว้
โปเตโก้
ช่วยหน่อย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 
ไฟ
ไม่ไม่ต้องช่วยไม่ช่วยสมองเยอะ
สมองเยอะ
ดิวัซี่
อะไรนะ
เอไปมัด ตูบีไฟ
เอาความ
แอคคิโอ
ดิเซนโดสรุปแล้วสรุปแล้วสรุป
ลิเซนโด
ค่อยเล่นค่อยเล่นเควนตินเล่นสปีไฟไป
ดูบีไฟ
อุ้ยตายตาย
อยู่ล่างนะ
ดักดักขวาอยู่ดักขวาให้อยู่ให้เขาเล่นไปให้เขาวิ่งไปล่าเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลองไปลองไปลองไป
ลงมารออยู่
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ทะเลทะเล
บอดี้วัซี่
นี่คนนะบอยบินอยู่เป็นคนนะบอยบินอยู่บอยบินอยู่ไปข้างหลังบอยบินข้างหลัง ตูบีไฟ
โดนสปีไฟโดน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 
แอคคิโอ
ดึงเล่นค่อยๆเล่น
บอดี้วัซี่ฟอนฟันโด
บอดี้วัซี่
มันชื่ออะไรวะ
วนตูบีไฟหน่อยตูบีไฟ
อีกหนึ่งนาทีต้องหยุดการแข่งขัน
พี่พี่สโนพี่สโนพี่สโน
สรุปแล้วสรุปแล้วสรุปแล้ว
สรุปแล้วสรุปแล้ว
หมดหรือยัง
ยังอ่ะ
ฟังหน่อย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 จัดการต่อให้หน่อย
ดุมาก
โหไว้โหไว้ดูไว้หมดหรือยัง
ดุมากพี่สโนเฮ้ยตกใจ
ตามพุ่มมาดูตามพุ่มอ่ะ
เจ๊อยู่
แอคคิโอ
สามสิบวิสุดท้าย
ตูบีไฟ
บอลน้ำบอล
มีเหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อใครอ่ะ
ใครอ่ะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้โดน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 
ตายตายตามใครวะ
เขาเล่นเขาเล่นบอลบินอยู่บอลบินอยู่
ห้า
บอดี้วัซี่
สี่
นี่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 ข้างล่าง
เฮ้ยพี่ล็อกพี่ล็อกแซนพี่ล็อกแซน
หนึ่งหยุดการแข่งขันหยุดการกระทำทุกอย่าง
อยู่กันกันทุกอย่างเหลือกี่คนวะ
ยินดีด้วยรอบแรกปาเปียงฤทธิ์ชนะ
พยายาม save ตัวเองให้ได้มากที่สุด
ใครจะ
โอเค
ใครจะใครจะเป็นอะไรก็ก็พยายามถอยใครนั้นเริ่มชีพจรแบบน้อยๆ
ฉันเป็นรถถัง เด็ดฉัน
ขออย่างเดียว
ฉันเป็นกระสอบทราย
แบบว่าขอแบบว่าไล่หรือว่าเวลาสื่อสารกันแบบว่าพูดดีๆนะไม่เอาแบบกระแทกแดกดันนะ
ใช่ที่สำคัญใช่
พูดดีฝรั่งเศสนะ
อ๋ออย่างนี้นะ ที่สำคัญคือออกเสียงคำไล่คาถาด้วยนะทุกคน
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวฉันพูด
ออกคาถาให้ถูกนะ
รู้สู้ๆกัน
เออ
เราสู้ๆนะเบล
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
มาเพื่อนเก่งมาก
พี่
ฉันโดน
สู้ๆนะเบล
ขอบคุณค่ะเออเราเก็บฉันได้เลยนะใช่
เราต้องสู้ๆวันนี้
รอเก็บกูได้เลยสภาพ โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งมายังสะดุดหินเลยเมื่อกี้
ฉัน กู้ซากแล้วไปอยู่ที่เต็นท์บำบัดแล้วไม่ต้องออกมาจากเต็นท์นะ เห็นอีกรอบปรับแพ้แล้วเนาะ
อยากได้ ชีพจร
ฮาวี่มายังเอ่ย
เสียงเป็นอะไรนะ
สาม
ให้โอกาสคนฝึกงานป่วย
อุ้ยเสียง
พี่พี่ พี่ไหนลองไล่คาถาสักคาถาดูสิ
เอานะ
ต้องยกไม้กระสิบ
อ๋อมาพอดีเลยฮาวี่
เออฉันหวังว่าฉัน ฉันหวังว่าฉันจะไม่ได้ยินแบบว่า แบบมาแล้วมาแล้วไม่เอานะดัง
แยกกันคุยแผนได้เลยอีกห้านาทีจะเริ่มแข่ง
อ่ะเฮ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 เข้ามาสิ
อืม
ดิฉันเดียว
ฉันเลยชอบพวกนายจริง
เออแล้วนี่นะ
จะเหยียบกันจะเหยียบกันโหล
อยู่ห่างๆเต็นท์บำบัดกันหน่อยนะอุมบลูน
เจ็บไหมฮาวิ
ได้เลยครับ
เจ็บเปล่า
ไม่ไม่ไม่เจ็บอ่ะ
ขอบอกให้เราอยู่ห่างเส้นมาบัด
ๆสวยค่อยเด้อย่างนี้เลย
คน
เออพาไง
ถ้าไอคิโอมาแล้วเขาไอ้บอยบินกลับอ่ะเราล่าแต่ตัวบีไฟขนาดบอยบินอ่ะถ้าโดนอ่ะเขาจะเขาจะเจ็บมากก็ เน้นตรงนั้นไว้ละกัน
สตูปีไฟ
ตัวบีไฟ
สตูปีไฟหรือว่าดิวซี่ดีอะสตูปีไฟ
ถ้าสตูปีไฟอยากให้เจ็บหนักๆใช่ไหมสตูปีไฟปุ๊บแล้วก็อาคิโอดึงเลย
หรือไม่ก็เห็นคนล้มฝั่งเขาดึงมาทันที แต่ถ้าเพื่อนเราล้มอยู่อ่ะอย่าดึงนะ แล้วก็ถ้าเขาล้มเราหาแอบแบบว่าชิดใกล้ขอบกำแพงหน่อยเวลาเขาโดนแอคคิโอมาจะได้ ได้ชนเสา
อย่าลืมนะโมบิลคอพัทเอาออกเลย
ดิสโลคอพาร์ดิสโลชันเมนห้ามใช้ แล้วก็น้ำยาเก็บใส่ในกล่อง
เอ่อ พยายามเล่นเป็นเนี่ยจากที่เคยเล่นเนี่ยใครเคยเล่นเนี่ยเราจะวนกันอยู่แค่ตรงเนี้ย วนกันอยู่ตรงเนี้ย ไม่ต้องแยกไปเล่นคนเดียว พยายามเล่นกับเพื่อนเยอะๆเดี๋ยว
ว่าว่าว่า
เราต้องเปิด
คนที่แยก
ตะโกนขนาดไหนวะ
คนดังมากไปเลย
ตะโกนดังมาก
ไปเลย
เอาแบบให้เขาได้ยินอ่ะ แล้วไล่ไล่คาถาขอชัดๆแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าตะโกนเหมือนกับนั่นน่ะเหมือนเกมเมื่อกี้ต้นต้นเกมอ่ะไม่เอานะ
ขอแบบ
อันนี้เราแข่งกับบ้านไหนนะ
ได้แล้วนะขอรับ
แล้วก็เออเรา
สตูบีไฟ
ใช่เรา เราเราพูดกวนเขาแบบว่าเฮ้ยอยู่ไหนอะไรเงี้ย
เลียวหนามอยู่บ้านไหนนะ
ทำทำเลย
เบล
แต่ว่าไม่ต้องตะโกน
ลิชล่าฉันฝากด้วยนะ
ตะโกนตะคอกอะไรเงี้ยนะ
ไม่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 เอาไม่เอาผมเล่น
สู้สู้
ใช่แล้วก็เดี๋ยว
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ
มัด
บ้า
มัดดิเจล
ก็ได้เก็บเลียวนาร์ดก่อนคนแรกเลยอ่ะจริงๆนะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอุบุรุน
เลียวนาร์ด
รับทราบครับพี่
คนคนอื่นคนคนอื่นนอกจากมัดดิเจลให้พยายาม
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยกัน
เอางี้นะใครเก็บเลียวนาร์ดได้ฉันให้ห้าหมื่น
ใครคือเลียวนาร์ด
อืมไปเก็บเลียวนาร์ดซะใครทำได้แล้วมาบอกด้วย
สตอ
เลียวนาร์ดครับเลียวนาร์ด
ใครเก็บเลียวนาร์ดได้ฉันให้ห้าหมื่นมาที่ฉันจำไว้นะ
ขอแบบว่าฉบับชาวฝรั่งเศสได้หรือเปล่า
อุบลูนมาอุบลูน
ได้อยู่แล้วครับรุ่นพี่
เก่งมากวัชโอน้องรักของ
ดูเพื่อนรอบๆด้วยนะถ้าสมมติว่าดึงมาได้หรือแบบว่าบอกให้ซ้ำหรือเพื่อนโดนอ่ะกูมอสปิดให้เพื่อนนะ
ช่วยใช่ฉันพยายามพยายามบอกนะถ้าเกิดเพื่อนโดนหรือว่าเพื่อนล้มต่อหน้าพยายามฟูมอสลงข้างหน้าให้นะโอเคไหมแล้วก็ตอนนี้ปล่อยไหมเอาไม้กระสิทธิ์ออกจากมือก็ได้เดี๋ยว
เช็คคาถาด้วยนะว่าไล่ออกไหม
ใช่
แบบซื่อๆนะ
ความลับหรือเปล่าอันนี้
ใครมากำลังใจอะไรกันวะ
รับทราบค่ะจะตั้งใจแข่งนะพี่เชียร์ฉันแล้วกันอย่าเชียร์เบลลาฟุยล่ะ
พร้อม
แล้วก็ใครมีใครมีอะไรใครใครใครมี Arresto Momentum อ่ะมันกันคาถาที่มันยกขึ้นแล้วดึงลงได้นะบอกก่อน
เอเซนโดเอ่อ Arresto Momentum แนะนำให้ให้เอาใส่นิ้วไว้จะได้กดใช้ได้สะดวก
จะได้กดเร็ว
จะได้
เอาแบบเอาแบบเอาแบบที่แบบว่า muscle memory จำได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษมันโดนอะขอโทษ
วิ่งไป
กำแพงก็มีเยอะแยะ
เอาจริงนะ
ก่อนก็ได้
เมื่อกี้เล็งตรงอื่น
แต่ว่า Arresto Momentum ใช้
เออไปไปเดี๋ยวพาไปไปไป
สูงก็ได้นะจริง
ๆดูท่าฉันเดินดิดูท่าฉันเดินดิ
ได้นะเบลนะได้นะเบลนะ
ดูท่าฉันเดินดิใครจะกลัวฉันวะ
ไม่มีอ่ะ
อุบลุนขออนุญาตไปเตียงบำบัดสักครู่ค่ะ
รุ่นพี่ให้ไปยองไปตรงไหนน่ะ
ด้านข้างด้านล่าง
ไปเถอะไปไปสิ
ไปไงอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อนั่นไงอยู่ทางนี้มานี่นี่
พี่ล็อก
แป๊บนึงอยู่ตรงนี้ก่อนพี่ลงมาเช็คข้างล่างแบบ
อุ้ยตกใจผีนอนด้วยเออไม่ไม่เจ็บนี่หว่านอนทำไมวะคือเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรโดน Stupefy เจ็บเหรอ
อ่ะมันก็ลดอยู่
อ๋อโอเคไปไปแต่ Stupefy มันไม่เจ็บนี่ใช่ไหม
เออไม่เจ็บ
เฮ้ยทำไมฉันเดินเนี้ยเฮ้ยเฮียแคทไอ้เฮียแคท ไอ้เหี้ยตกใจกูแคสตกกูตกใจนึกว่ากูแคส แคสทั้ง หมดเลยนะจ๊ะ เกลียดอะเอ็นเดอร์เวอร์อยู่อะ <laughs> ดูเสียงเอ็นเดอร์ดิ ดูเสียงมันดิ <laughs> เดี๋ยวไปเชียร์เดี๋ยวมา แคสหมดใช่ ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือใครสักคนในเซิร์ฟ
อืมอันนี้คือการบัฟใช่ไหม บัฟให้น้องใช่ไหม
ขอฟังหน่อยดิ ติดนี้ดีเจลหมื่น
ตุ้มตาม
ใครนะ
ติดตังค์ดีเจลหมื่นสอง
อ่าฮะ
เข้ามาแล้ว
เราเล่นเราเล่น
เช็คเวทอีกรอบกันด้วยเลยนะ
ได้นะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฉันสร้างผลงานเอาเดี๋ยวเรียนเจลมันไม่เอา
เฮ้ยเด็กๆเด็กๆแข่งเสร็จแล้วอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกลับนะรู้หรือเปล่านะมาเอาฟังที่ฉันก่อนนะ
ได้ครับรุ่นพี่แปล
เออมีฟังมีฟังแจกมีฟังแจก
แยกชั้นปีให้พี่หน่อยอย่าเพิ่งไล่เวทเล่น
เช็คใหม่
เข้าชั้นปีไหน
แยกชั้นปีให้หน่อย
อยู่ซ้ายมือ
ทางนี้เมลเมลทางนี้
เมลแถวนี้เมล
ไปกินน้ำ ฮะ <laughs> เอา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 รอบรอบนี้เอางี้ได้ปะชอบ